เธอตำรวจหญิงที่ต้องหนีจากคุกทั้งที่กำลังกุมท้องแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะทำให้คุณขณะลุกจนลืมหายใจ เสียงหัวเราะของทารกที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนความลับที่ถูกซ่อนไว้ในความมืดจะเปิดเผยในคลิปนี้ อย่ากดข้ามเพราะทุกวินาทีมีความหมายความจริงที่คุณไม่เคยรู้กำลังรอให้คุณค้นพบ ตำรวจหญิงกุมท้องหนีออกจากคุกการตามล่าที่บีบหัวใจทุกวินาที ฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือเรือนจำหญิงกลาง กลิ่นโคลนเปียกปนกลิ่นสนิมจากรั้วเหล็กผสมกลิ่นคาวเลือดเก่าๆในอากาศ เธอก้าวเท้าเปลือยเหยียบพื้นดินเย็นเฉียบ มือข้างหนึ่งกุมท้องแน่น อีกข้างกุมแฟ้มเอกสารเลอะคราบเลือด เสียงหวอเตือนภัยดังก้องขึ้น แสงไฟสีแดงสว่างวาบไปทั่วบริเวณ ทหารยามเริ่มกรูเข้ามาทุกทิศทาง เธอหอบหายใจถี่ ความเจ็บท้องแทรกซึมเข้ามาทุกครั้งที่ก้าว เสื้อยูนิฟอร์มตำรวจของเธอขาดวิ่นและเปียกโชก เสียงปืนดังขึ้นจากด้านหลัง กระสุนเฉียดใบหูจนรู้สึกถึงแรงลมแหวกผิว เธอสะดุ้งแต่ยังไม่หยุดวิ่ง ดวงตาของเธอมืดมัวไปช่วงขณะ หยดเลือดไหลซึมลงมาตามขา ลูกในท้องดิ้นแรงกระทันหัน เสียงฝีเท้าไล่ล่าใกล้เข้ามา แสงไฟฉายสาดเข้าที่หลัง เธอพุ่งตัวเข้าซอกกำแพงร้างด้านข้าง เงาไม้ไหววูบจากสายลมแรง กลิ่นอับชื้นของเชื้อราเกาะกำแพงทำให้เธอคลื่นไส้ เธอกดหลังแนบผนังหายใจรัวเหมือนหัวใจจะระเบิด เสียงวิทยุดังลอดมาใกล้ๆ เป้าหมายยังอยู่ในพื้นที่เธอมีอาวุธและกำลังคลอด เธอกัดฟันแน่นเมื่อเจ็บท้องรุนแรงอีกครั้ง แสงไฟฉายลากผ่านหน้าของเธอ เธอหลับตาแน่นไม่ไหวแล้ว เสียงร้องทารกดังขึ้นจากความเงียบ เธอลืมตาโพลง ไม่มีเด็กอยู่ตรงหน้า เสียงนั้นมาจากในหัวเธอเอง มือสั่นเทาแตะที่หน้าท้อง เลือดไหลไม่หยุด ร่างกายเย็นเฉียบแต่เหงื่อไหลท่วม ฝีเท้าใกล้เข้ามาอีก เสียงหนึ่งกระซิบดังในหู เธอควรอยู่ข้างในไม่ใช่ข้างนอก เธอหันขวับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแบบที่มีในห้องชันสูตรลอยมาแตะจมูก มือเย็นเฉียบวางลงบนไหล่ของเธอ เธอกรีดร้อง เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกไป ลมหายใจขาดห้วง เสียงก้องในหัวดังขึ้นอีกครั้ง ลูกของเธอไม่เคยรอดจากคืนนั้น ร่างกายเธอสั่นเทิ้ม ภาพในหัวไหลย้อนกลับอย่างไร้การควบคุม เตียงเหล็กเย็นเฉียบ เลือดเปื้อนเต็มมือ เสียงหัวใจทารกหยุดเต้นกลางแสงไฟขาวจ้า เธอพยายามลืม แต่ความจริงไล่ล่าเธอเร็วกว่าทหารยาม ยิ่งหนียิ่งใกล้ ยิ่งกดลึกยิ่งระเบิด เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง กลิ่นเหงื่อของผู้ชาย 3-4 คนเริ่มชัด เธอต้องหนี เธอต้องรอด มือเธอกำมีดใบสั้นแน่น ดึงจากขอบรองเท้าเก่าๆที่ผูกติดไว้ ลมหายใจร้อนเผาผสมกลิ่นสนิม เธอพุ่งออกจากมุมกำแพง แทงไปข้างหน้าอย่างไร้ทิศทาง เสียงร้องเจ็บดังขึ้นจากหนึ่งในทหารยาม เลือดกระเด็นลงบนหน้าของเธอ อุ่น ข้น เหนียวเหนอะ อีกคนวิ่งเข้ามาเธอหมุนตัวหลบ เจ็บท้องปวดร้าวเหมือนใครเอาเหล็กเผาไฟแทงเข้าไป เธอทรุดลงแต่ยังฟาดกลับไปด้วยแรงเฮือกสุดท้าย เสียงปืนลั่นใกล้ๆแรงกระแทกทำให้เธอล้มลงกับพื้น รถเลือดไหลเข้าปากเค็มฝาด เธอมองขึ้นไปบนฟ้า เห็นดวงจันทร์ลอดผ่านเมฆหนา ภาพของลูกที่ไม่เคยเกิดชัดเจนในหัว เขาเคยมีชื่อ แต่เธอไม่กล้าพูดมันอีกเลย เสียงฝีเท้าสุดท้ายหยุดลงตรงหน้าเธอ รองเท้าหนังขัดมันสีดำสนิท คนตรงหน้าค่อยๆย่อตัวลง เผยใบหน้าที่เธอรู้จักดีเกินไป สารวัตรหญิงณัฐรี อดีตหัวหน้าของเธอเอง หญิงที่สั่งให้มันถูกปกปิดทั้งหมดในวันนั้นณัฐรีพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น เธอควรตายตั้งแต่ห้องผ่าตัดคืนนั้น ตำรวจหญิงหลับตา เสียงหัวใจในท้องเงียบสงัด แต่เสียงในหัวเธอยังดังไม่หยุด ภาพไฟห้องคลอด เสียงกรีดร้องของทารก มือเย็นเฉียบที่อุ้มบางสิ่งออกไปจากตัวเธอ เธอลืมตาอีกครั้ง มองตรงไปที่ณัฐรี และเอ่ยคำที่สั่นเทาด้วยเสียงแหบพร่า ลูกฉันยังอยู่ที่นี่ ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน นิ้วเธอจิกลงบนพื้นเปียก อากาศรอบตัวเย็นจัดจนเห็นลมหายใจณัฐรีชะงัก ขยับถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว บางสิ่งเริ่มเคลื่อนไหวในความมืดด้านหลังเธอ เสียงหัวเราะเบาๆดังจากใต้พื้น เหมือนเสียงเด็กทารก แต่ผิดปกติ ยาวเกินไป ต่ำเกินไปณัฐรีหันขวับ เธอไม่ทันได้พูด เงาสีดำพุ่งออกมาจากเงามืด เสียงกรีดร้องของเธอขาดสะบั้นกลางอากาศเย็นเฉียบ ตำรวจหญิงลุกขึ้นช้าๆ รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าเปื้อนเลือด มือของเธอวางบนหน้าท้องที่ราบเรียบ แต่นุ่มนวลเหมือนยังมีบางสิ่งอยู่ภายใน เธอหันหลัง เดินเข้าไปในความมืด เสียงทารกยังคงหัวเราะไม่หยุด ใครบางคนกำลังตามเธอ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าบนพื้นโคลนชื้นดังชัดขึ้น ไม่ใช่เสียงของทหาร ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เสียงนั้นเบา แต่หนักแน่น เหมือนใครบางคนลากร่างที่เปื้อนเลือดไปตามทางเดินร้าง ตำรวจหญิงหยุดเดิน ลมหายใจเธอชะงัก ขนแขนลุกชันอย่างรุนแรง เธอหันหลังช้าๆ ดวงตาเบิกกว้าง ในความมืดมีเงาหนึ่งสูงใหญ่ ยืนนิ่ง ไม่มีใบหน้า ไม่มีเสียง แต่เธอรู้ มันคือ เขา เธอจำได้แม่น คืนที่เธอถูกจับ คืนที่เธอล้มลงข้างเตียงคลอด มือหนึ่งเอื้อมคว้าอากาศ อีกมือกุมท้องเลือดไหลนองพื้น และในตอนนั้น เงานี้ปรากฏตัวขึ้น ยืนอยู่ที่ปลายเตียง ก่อนที่เธอจะหมดสติ วันนี้มันกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพื่อจ้องมอง มันขยับ เสียงเนื้อกระทบพื้นดังแฉะ กลิ่นเหม็นเปรี้ยวของของเหลวที่เน่าเสียคละคลุ้งในอากาศ เธอหายใจเข้าอย่างฝืน รู้สึกเหมือนปอดจะไม่จากความเย็นจัดของมัน เธอถอยหลัง เท้าเหยียบเศษกระจก เสียงแตกดังกรอบแกรบ เงานั้นหยุด เงียบ แล้วจู่ๆมันก็พุ่งใส่เธอ เธอหลบอย่างฉับพลัน หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก มือควานหาบางอย่าง เจอเศษไม้แหลม เธอแทงไปโดยไม่ลังเล เสียงกรีดร้องแหลมสูงทะลุฟ้า ไม่ใช่เสียงของมัน แต่เป็นเสียงทารก ทารกที่เธอไม่เคยเห็นหน้า ทารกที่ควรถูกฝังไปพร้อมความลับในวันนั้น เธอหยุดมือทันที ชิ้นเนื้อสีเทาดำหล่นลงข้างเท้า มีสายสะดือขาดกลาง ลมหายใจเธอขาดช่วง เธอก้มลงช้าๆ มือสั่นเทา สัมผัสกับเนื้อที่ยังอุ่นอยู่เล็กน้อย มันหายใจ เบา ช้า แต่ชัดเจน ดวงตากลมโตคู่นั้นลืมขึ้น สีดำสนิท มองตรงมาที่เธอ และเธอก็จำได้ทันที สายตาเดียวกับเธอ ในกระจก วันที่เธอถูกสั่งฆ่า เสียงปืนในอดีตดังขึ้นในหัว เธอเคยถูกยิง ไม่ใช่แค่ล้มคลอด แต่ถูกฆ่าเพื่อปิดปาก ลูกของเธอถูกนำตัวไป ใช้ในการทดลองที่ผิดมนุษย์ พวกมันคิดว่าเธอไม่รอด แต่เธอรอด และตอนนี้ เขาก็กลับมาแล้ว ทารกในอ้อมแขนเธอหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เสียงเด็กธรรมดา มันมีเสียงกระซิบแทรกเข้ามาด้วย หลายเสียง ซ้อนกัน เหมือนคนหลายคนพูดพร้อมกันในลำคอของเด็กหนึ่งคน เรายังไม่เสร็จแม่ ลมพัดแรง เหมือนทั้งป่าตอบรับคำพูดนั้น ต้นไม้ไหวแรง ฝุ่นดินหมุนวนขึ้นเป็นเกลียว ร่างเธอลุกขึ้น อุ้มทารกแนบอก ความเจ็บท้องหายไปแล้ว แทนที่ด้วยความเย็นเยือกที่วิ่งผ่านไขสันหลัง เธอก้าวออกจากมุมมืด ทิ้งศพของณัฐรีไว้เบื้องหลัง พร้อมเสียงฝีเท้าจากอีกมิติ ที่เดินขนาบเธอทุกย่างก้าว และไม่มีใครกล้าไล่ล่าเธออีก เพราะพวกเขาได้ยินเสียงเดียวกันในความฝัน เสียงหัวเราะของทารก ที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป หลังจากคืนนั้น ข่าวการหลบหนีของตำรวจหญิงผู้หนึ่งกลายเป็นหัวข้อห้ามพูดในกองบัญชาการ ชื่อของเธอหายไปจากระบบราชการ ไม่มีประวัติ ไม่มีแฟ้ม ไม่มีภาพถ่ายหลงเหลือ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการจับกุม เริ่มทยอยหายตัวไปทีละคน ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียง ไม่มีเลือด บางคนถูกพบอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในสภาพเดิม ร่างกายแหลกเหลว ใบหน้าเหยเกเหมือนกำลังกรีดร้องสุดเสียง แม้แต่ในความตาย สิ่งเดียวที่พบในที่เกิดเหตุ คือของเล่นเด็กสีซีดหนึ่งชิ้น มักจะวางอยู่บนอกของเหยื่อ แต่ละชิ้นแตกต่างกันไป ตุ๊กตาผ้า ลูกข่างไม้ กล่องดนตรีเล็กๆ แต่ทุกชิ้นล้วนมีรอยเลือดเป็นลายมือ เขียนเพียงคำเดียว แม่ ในห้องสอบสวนเก่าแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่เวรยามได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินเล่นในทางเดิน แม้ว่าเวลาจะเป็นตี 2แม้ว่าอาคารนั้นจะถูกปิดตายมาเกือบปี บางคืนได้ยินเสียงหัวเราะ บางคืนได้ยินเสียงร้องไห้ของทารก บางคืนเงาของผู้หญิงในชุดยูนิฟอร์มตำรวจ เดินผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ แม้จะไม่มีใครเข้าไปในพื้นที่ บางคนพยายามสืบหาว่าเธอคือใคร และทำไมถึงได้หลบหนีอย่างอัศจรรย์ แต่ยิ่งขุดลึก ยิ่งพบแต่ความเงียบ ไม่มีโรงพยาบาลใดบันทึกชื่อเธอในวันคลอด ไม่มีใบแจ้งความ ไม่มีหมายจับ แม้แต่เจ้าหน้าที่ผู้เป็นพยานในคดี ก็เริ่มจำเหตุการณ์วันนั้นไม่ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีวันลืม คือภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนหลบหนี กรอบเวลา 3:33 น. นาฬิกา หญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านหน้าเรือนจำ อุ้มเด็กทารกไว้แนบอก กล้องสั่นไหว แสงกระพริบ และเสียงแหลมสูงเหมือนโลหะเสียดกัน ก่อนภาพจะดับวูบไป หลังจากนั้นไม่ถึง7 วัน เรือนจำแห่งนั้นก็ถูกปิดอย่างเป็นทางการ อ้างเหตุโครงสร้างทรุด แต่คนในพื้นที่รู้ดี ไม่มีอะไรทรุดตัว ยกเว้นสติของเจ้าหน้าที่ที่รอดออกมาได้ พวกเขาเลิกพูดถึงเธอ เลิกพูดถึงเด็กคนนั้น เพราะทุกครั้งที่มีคนเอ่ยชื่อ พวกเขาจะฝันเห็นประตูเหล็ก ค่อยๆเปิดออกช้าๆ และเสียงร้องแผ่วเบาของทารก ที่ดังขึ้นทีละน้อย จนกลายเป็นเสียงหัวเราะสะท้อนทั่วทั้งฝัน และตื่นขึ้นมา พร้อมกลิ่นเลือดที่ติดอยู่บนมือ แม้จะพยายามล้างอย่างไรก็ไม่จางหาย ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน แต่ในทุกเมือง ทุกเขต มีข่าวแปลกๆเกิดขึ้นเป็นระยะ เด็กหาย เสียงในอากาศ รอยเท้าขนาดเล็กในสถานที่ปิดตาย และในบางคืน ในเงามืดของตรอกเปลี่ยว จะมีหญิงสาวคนหนึ่ง เดินเงียบๆ อุ้มบางสิ่งที่ขยับได้ และทารกในอ้อมแขนเธอ กำลังจ้องมองออกมา ไม่ใช่ด้วยสายตาแห่งความไร้เดียงสา แต่ด้วยดวงตาของผู้ที่รู้ทุกอย่าง และไม่มีวันลืม แม่กับลูก ยังคงเดินต่อไป เงียบ ช้า แต่ไม่หยุด ใครบางคนบอกว่าพวกเขากำลังมองหา อีกคน ใครบางคนที่ยังติดค้าง ในคืนที่ความตายถูกสั่งให้ปิดปากทุกความจริง และถ้าเธอพบเขาเมื่อไร เลือดจะไม่ใช่สิ่งเดียวที่หลั่งออกมาอีกต่อไป ค่ำคืนหนึ่ง ท่ามกลางหมอกหนาเหนือถนนสายเปลี่ยว มีเสียงรองเท้าสัมผัสพื้นแผ่วเบา หญิงสาวในชุดตำรวจเก่าขาด เดินช้าๆใต้แสงไฟถนนกระพริบ เด็กทารกในอ้อมแขนเงียบสงัด ตาโตสีดำสนิทปิดลงอย่างสงบ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงลมหายใจอุ่นเบาแนะบอกผู้เป็นแม่ หญิงสาวหยุดอยู่หน้าประตูไม้บานหนึ่ง บ้านเก่าหลังเล็กตั้งอยู่ริมป่าลึก ผนังแตกร้าว หน้าต่างปิดด้วยไม้กระดาน แต่ไฟในบ้านยังสว่าง เธอยื่นมือเคาะ3 ครั้ง ช้า หนักแน่น ประตูก็เปิดออก ชายชราผมขาวยืนอยู่ในกรอบประตู ดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความสำนึกผิด เขาเคยเป็นหมอ คนที่รับผิดชอบการผ่าตัดในคืนนั้น เขามองเธอ เธอมองเขา ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา มีเพียงน้ำตาของเขาที่รินไหล หญิงสาวเดินเข้าไปในบ้าน วางเด็กทันกลมบนโซฟา เด็กหลับสนิทไม่ไหวติง หญิงสาวทรุดตัวลงข้างๆ เหนื่อย แต่ไม่โกรธ ชายชราเดินเข้ามาช้าๆ นั่งลง มองเด็กที่เขาเคยคิดว่าไม่มีวันรอด เขายื่นมือไปลูบเบาๆบนศีรษะเล็กๆ เขาไม่เหมือนเรา เขาพูดเสียงแผ่ว หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ แต่เขาเกิดจากฉัน เธอตอบ ความเงียบโอบล้อมทั้งห้อง นานนับนาที เธอลุกขึ้นอีกครั้ง มองไปยังหน้าต่างที่มืดสนิท ลมพัดเบาๆ กลิ่นดินกลิ่นใบไม้และกลิ่นของบางสิ่งที่ลึกเกินคำอธิบาย เธอพูด ถึงเวลาแล้ว ชายชราถาม จะไปที่ไหน เธอมองเขา รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า ที่ที่พวกเขาไม่อาจตามไปได้อีกต่อไป เธออุ้มลูกขึ้นแนบอก เดินไปที่ประตู ก่อนออกจากบ้าน เธอหันกลับมา กล่าวขอบคุณด้วยเสียงแผ่วเบา ประตูปิดลง ชายชรานั่งนิ่ง แสงในห้องค่อยๆดับ แต่เขายังคงนั่ง เงียบ ราวกับรอใครสักคนที่จะไม่มีวันกลับมาอีก ข้างนอก หมอกค่อยๆจาง ท้องฟ้าสว่างขึ้นเป็นสีเทานวล เช้าวันใหม่เริ่มต้น และสำหรับเธอ ผู้เป็นแม่ที่ไม่เคยยอมแพ้ การเดินทางได้สิ้นสุดลงแล้ว ไม่ใช่ด้วยการล้างแค้น แต่ด้วยการให้อภัย และการปล่อยวาง เสียงหัวเราะของเด็กทารกครั้งสุดท้าย ดังขึ้นเบาๆในอ้อมแขน อบอุ่น ไม่แปลกประหลาด ไม่บิดเบี้ยว เป็นเสียงของมนุษย์ เสียงของชีวิต และเสียงของความรักที่ยังคงอยู่เสมอ